ไตวายระยะสุดท้ายนะครับ หลายคนเคยได้ยินแล้วก็สงสัยนะว่าไตวายระยะสุดท้ายคืออะไรรักษาได้ไหม แล้วถ้าเป็นเนี่ยมันจะทำยังไง และทำยังไงจะไม่ให้เป็นอย่างนั้นนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ ไตของเรามีหน้าที่หลายอย่างนะครับ ตั้งแต่หน้าที่ในการขับของเสียออกจากร่างกายทางปัสสาวะ ซึ่งอันนี้ทุกคนรู้ดี มีหน้าที่ควบคุมความดันด้วยนะ ปรับสมดุลเกลือแร่แร่ธาตุต่างๆในร่างกาย และยังมีหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนเพื่อมาสร้างเม็ดเลือดแดงด้วยนะครับ แต่ไตของเราเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงลดลงเรื่อยๆนะ ในคนอายุมากเนี่ยค่าไตจะต้องลดลงแน่นอนนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลดลงน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาเรียกว่าการกรองไตหรือ จี เอฟ อาร์ เนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่าไตวายระยะสุดท้ายนะครับ ไตไม่สามารถจะทำหน้าที่ของมันได้แล้วนะ อย่างที่บอกไปของเสียก็จะคั่ง น้ำก็เกิน แร่ธาตุก็ผิดปกติ เกิดบวมนะ เกิดอาการซีดอย่างที่บอกว่ามันสร้างเม็ดเลือดแดงด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นอาการที่เราจะพบได้ก็คือเราจะอ่อนเพลีย ตัวบวม หน้าบวม ขาบวม เบื่ออาหาร คลื่นไส้ อาเจียน หายใจลำบาก บางคนมีน้ำท่วมปอดนะ จะหายใจลำบาก มีอาการคัน มีโลหิตจางนะครับ และบางรายเนี่ย ถ้ามีเกลือแร่ผิดปกติเนี่ย จะทำให้โพแทสเซียมสูง เกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะได้นะครับ และเขาจะรักษาอย่างไร ผมจะบอกว่ามันมีอยู่ สาม วิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือการฟอกไตหรือ dialysis นะครับ ซึ่งมีอยู่ สอง วิธีคนอาจจะรู้จักกันคือการฟอกด้วยเครื่องนะล้างเลือด ฟอกเลือดนะครับ hemodialysis หรืออีกอันหนึ่งก็คือล้างทางหน้าท้องนะครับ แต่ละอย่างมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ สองครับก็คือการปลูกถ่ายนะ ปลูกถ่ายไตคือเราไตวายเราเปลี่ยนไตเลย อันนี้เป็นการรักษาที่ยั่งยืนแต่ต้องมีคนบริจาคไตนะครับ แล้วหลังผ่าตัดเราก็ต้องกินยากดภูมิตลอดนะครับ วิธีที่สามก็คือการผ่าการดูแลแบบประคับประคองนะ อันนี้ก็คือในคนที่สูงอายุมากๆแล้ว มีโรคเรื้อรังหลายอย่างไม่สามารถจะฟอกไตได้นะ เราก็จะดูแลโดยการเน้นคุณภาพชีวิตนะให้ไม่ไม่ไม่ให้สบายดีไม่ลดอาการไม่สบายต่างๆ มีความช่วยเหลือด้านจิตใจเป็นต้น <coughs> นะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกวิธีไหนนะครับ การดูแลตัวเองสำคัญนะ ควบคุมอาหารลดเค็ม ลดโปรตีน กินยาตามหมอสั่งนะครับ มีการตรวจเลือดเป็นระยะ แล้วก็ต้องป้องกันการติดเชื้อด้วยนะครับ และวัคซีนต่างๆก็ต้องรับตามตามสเกดูของโรคไตนะครับ ไตวายระยะสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่จุดจบนะครับ แต่เป็นจุดเริ่มของการดูแลสุขภาพอย่างจริงจังแล้วนะ ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้คนที่เป็นไตวายระยะสุดท้ายด้วย สำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะครับ <coughs> ดูแลไตของเราให้ดีนะครับ อย่าไปกินยากินอาหารเสริมกินสารพิษต่างๆที่ดูผิดปกติ อันนั้นไม่เอานะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ คุมความดัน คุมเบาหวานให้ดี โอกาสไตวายก็จะน้อยลงครับ